นี่นะคะ เขาจะมาสอน slow ใน แคบคัด นะคะก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะให้กดไปที่โปรเจกต์ใหม่เลย แล้วก็เลือกวิดีโอที่ต้องการจะมาตัดต่อค่ะ แล้วก็กดเพิ่มไปเลยนะ แล้วก็รอมันโหลดก่อนนะ ถ้าวิดีโอยาวเนี่ยอาจจะต้องโหลดยาวเลยนะ ก็รอสักพักนึงก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราขอปิดเสียงนะ เพราะว่าเรากลัวติดลิขสิทธิ์มากๆเลย ใครเปิดเพลงก็เปิดได้นะคะ แต่นี่คือเรากลัวติดลิขสิทธิ์ไง อย่างแรกจิ้มไปที่คลิปก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อน เลื่อนไปเลยค่ะ พอไปตรงนี้เนี่ยก็ให้กดแบ่งฉากนะคะ เพื่อจะได้ slow ได้ง่ายๆนะ แล้วก็ถ้าเขาให้ตัดต่อนะคะ แนะนำให้ลบตรงTikTok ออก เพราะว่าเขาให้เราตัดต่อเนาะ ถ้ามันมีเนี่ย มันก็จะดูแบบไม่สวย ไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้นะคะ พอตัดทุกอย่างที่แบบเราไม่ต้องการเสร็จแล้วนะคะ ให้จิ้มไปที่คลิปที่เราต้องการที่จะ slow ค่ะ จิ้มไปคลิปตรงนั้นเลยนะคะ เลื่อนก่อนนะ เราแนะนำนะคะ ให้เลื่อนไปจนเห็นคำว่าลดการสั่นไหวนะคะ แล้วก็ปรับให้มันสุดไปเลยนะ แล้วก็กดติ๊กถูกเลยค่ะ แล้วก็รอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้มากดที่ความเร็วค่ะ กดปกตินะ แล้วก็ปรับไปที่ 0.4 นะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบฟิลเตอร์อะไรก็ตามใจทุกคนเลยนะคะ จะแบบต้องการฟิลเตอร์ ถ้าเป็นเราอะเราสนับสนุนว่าให้เอาฟิลเตอร์แบบต้องกดไปที่ปาร์ตี้ก่อนนะ กดปาร์ตี้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ต้องกดตรงที่เอฟเฟกต์นะคะ ไม่ต้องจิ้มคลิปนะ กดแค่เอฟเฟกต์นะคะ กดเอฟเฟกต์วิดีโอนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ปาร์ตี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการแนะนำของเรานะ เราเนี่ยอยากให้เอาแบบเสมือนจริง 2 นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปให้สุดคลิปเลยนะคะ เอาเอฟเฟกต์ไปให้สุดคลิปเลย สุดแล้วนะคะ เราดูผลลัพธ์กัน อันนี้อาจจะไม่ได้เปิดเพลงนะ พอได้เลยเห็นไหมทุกคน แล้วจะใครจะใส่ฟิลเตอร์เพิ่มก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้หลายฟิลเตอร์เลยนะ เราหาฟิลเตอร์กัน เรามาดูกันเลย อันนี้คือเราต้องการเป็นอีกฟิลเตอร์หนึ่งนะคะ แต่ว่าเรา แบบ ใครอยากได้แบบไหนแบบอยากได้ฟิลเตอร์อีกก็เลือกได้เลยนะ แต่ว่าจะเอาเป็นอีกฟิลเตอร์หนึ่งนะคะ แต่เราเห็นใน TikTok เขาลองใช้ฟิลเตอร์หนึ่งอะค่ะ แต่ว่าเราหาไม่เจออะเดี๋ยวเราหาก่อน จะเป็นอันนี้ เอ๊ะอันไหนนะ ถ้าไม่เจอก็น่าจะจบแค่นี้นะ เราแนะนำนะสำหรับเราอะแบบ ใครตัดต่อไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย เราแนะนำให้มาตัดต่อที่แอป CapCut นะคะ เพราะว่ามันจะสะดวกมากกว่า มันจะสะดวกมากนะคะ อ่ะ จะเจอไหมเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะคะ ก็น่าจะต้องแค่นี้แหละ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่ง <laughs> ถ้าไม่เจอจริงๆก็อาจจะต้องแค่นี้นะ ดูก่อนนะ จะมีแค่นี้นะคะ มาดูผลลัพธ์กันเลย อันนี้จะปิดเสียงนะกลัวติดลิขสิทธิ์เนี่ย เฮ้ย พอได้เลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ถ้ามันแบบ คือมันช้ากว่าเพลงมากเลยอ่ะ ก็กดที่ ซ้อนนะคะ แล้วก็กดที่เพิ่ม overlay นะ แล้วก็ไปเอาคลิปเดิมนี่แหละค่ะมาแล้วก็ซ่อนเลยนะ อุ๊ย ปิดเสียงอีกอะ ทุกคนได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมอะ เราคิดว่าถ้าทุกคนได้ยินเสียงแล้วอะ ต้องรู้แน่เลยว่าเป็นเพลงอะไร นี่นะคะ แค่นี้เองทุกคนก็จะได้แบบ ประมาณนี้นะคะ มาเลย เรื่อยๆเลยนะ ประมาณนี้นะคะ แบบก็สามารถใช้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็ได้นะ อันนี้คือจะตัดส่วนที่เหลือออกนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่มีเพลงแล้วมันจะดูแบบ ไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะถามเรื่องของส่งออกไปของทาง TikTok นะคะ ส่งยังไง อย่างแรกพอตัดคลิปเสร็จสับปุ๊บนะคะ ให้กดไปตรงนี้ค่ะ เหมือนตรงบันทึกกันเนาะ กดเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะให้รอเวลานะคะ เพื่อการส่งออกนะ รอเลย รอให้ถึง 100% นะคะ ถ้าจะส่งต่อแบบไม่อยากส่งทาง TikTok ไม่อยากส่งทาง Facebook ไม่อยากส่งทาง IG อยากส่งทาง YouTube มากกว่า ก็ให้กดไปที่อื่นๆนะคะ แล้วก็หาเลยค่ะ จะส่งใน YouTube ก็ได้นะคะ หรือว่า จะส่งในไหนก็ได้นะคะ จะส่งในไลน์ของแบบคุณครูก็ได้แบบส่งงานการตัดต่ออะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องของคอมพิวเตอร์ประมาณนี้ แต่ถ้าจะแชร์ไปทาง TikTok นะคะ มันจะมีอยู่ว่าแชร์ไปยัง TikTok กดเข้าไปเลยค่ะ ขอปิดเสียงเลยละกันนะคะ มันนี่นะ นี่นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่เราตัดต่อมาเลยนะคะ ส่วนใครอยากจะเพิ่มอะไรนะคะ ก็นั่นแหละ ก็เพิ่มได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดไปที่ถัดไปนะคะ เราขอใส่ CR CR เพลงนิดนึงเนาะ ไม่จะแบบ CR ต้องใส่ไหม ไม่รู้อะ ใส่ก่อน C เอ้ย แฮช ไม่ใช่แอดเพื่อน แฮช ทุกคน แฮชแท็ก CR ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยปกติเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ก็จะได้คลิปสโลว์ลง TikTok แล้วนะคะ ก็ฝากไปติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ไว้ก่อนขอความดังกล่าวหน่อย แล้วก็ เรานะคะ ก็มีช่องทางซีปิโต้อีกช่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะคะ แบบไปฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ อันนี้จะแบบทำคลิปแบบร้องไม่ตัดต่อ เพราะว่าคลิปไม่ได้ต่อ ยอดวิวจะเยอะกว่า เป็นช่องนี้เลยนะคะ เป็นของได้ออกช่องนะคะ นานี้เนี่ยพี่ตูนบอกว่าถ้าจะแบบ เข้า อันนี้พี่เข้าอะไรไม่รู้อะแต่ที่รู้เหมือนจะแบบ มันจะแกล้งมั้งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วก็แบบ ที่รู้คืออยากเข้า แบบพี่ตูนบอกว่าแบบเออถ้าใครอยากเข้าแก๊งให้เขียนคำว่า ชื่อตัวเองตามด้วยนานี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ เออไปขอเอาช่องนานี้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม 200 กว่าคนนะ คือเยอะมากๆเลย แต่ก็ติดตามกับทุกคนเลยนะคะ นี่เลย นี่นะก็ bye bye นะคะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ